สนับสนุนโดยนึกถึงกล้องวงจรปิดนึกถึงโควาทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357เฉพาะ AIS
เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีกระแสข่าวออกมาค่ะ ว่าดาราวัยรุ่นชายคนหนึ่งนะคะน้องปุ๋ยพกถุงยางอนามัยติดตัวเอาไว้ค่ะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันนะคะภัยจากการมีเพศสัมพันธ์จึงทำให้มีหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันหนาหูเลยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มีข้อมูลและคำตอบสำหรับเรื่องนี้มาฝากกันติดตามกันได้กับเด็ดเรื่องดังค่ะ
ก็ดีนะคะ ให้สอนไว้ให้ป้องกันไว้ดีกว่าที่จะมาแก้ไขทีหลังค่ะ
เพศศึกษากับเยาวชนไทยนะคะ ดูได้เหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวกันไปซะแล้วค่ะ โดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะมีผู้ปกครองหลายท่านค่ะ ให้ลูกหลานนะคะพกถุงยางอนามัยไว้ในกระเป๋า ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะเป็นการชี้โพรงให้กระรอก หรือจะเป็นการป้องกันที่ถูกวิธีแล้วไปชมกันเลยค่ะ
การที่เขาจะทำอย่างนั้นเนี่ยก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกมาก สมัยปัจจุบันนี้ เราต้องยอมรับสภาพที่สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีไว้มันก็ดีกว่าที่เราจะปล่อยให้เขาพลาดพลั้งไปแล้วมาแก้ไขทีหลัง
ถ้ามีอะไรก็ป้องกันไว้ดีกว่า ถ้าไม่ได้แบบคุมอะไรเงี้ย ถ้าเด็กผู้หญิงเขาท้อง คือจะต้องไปทำแท้งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เปิดเผย มีการพูดคุยกันเรียกว่าเปิดเผยนะครับ
ไม่สมควรที่จะให้ลูกมาหมกมุ่นในเรื่องนี้ด้วย แต่ถ้าเหมาะสมไหมเหมาะสมว่าในยุคนี้ก็สมควรที่จะพกไว้เหมือนกัน
คือมันก็แล้วแต่นิสัยผู้ชายพี่ถ้าสมมติว่าคนไหนที่แบบมันไม่ค่อยดีมันก็น่าพกไว้มันก็ดีนะ แต่ถ้าคือมันทุกคนมันก็คงจะแปลกๆ แต่ถ้าสำหรับหนูเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยหนูก็คิดว่าแปลกๆอ่ะผู้ชายคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ก็ยังมีบางกระแสครับที่เขาคัดค้านอยู่คิดยังไงบ้างครับผม
ถ้าเป็นในสังคมของโรงเรียน ถ้าเกิดฝ่ายปกครองหรืออะไรเนี่ยไปพบเห็นถุงยางอนามัยในกระเป๋าเด็กก็คงอาจจะต้องมีการคุยกันยาวคงเป็นเรื่องนะคะ
หลักการสอนเรื่องของเพศศึกษาเนี่ยควรจะเริ่มต้นตั้งแต่วัยอายุประมาณเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะในโรงเรียนหรือในครอบครัว
เรื่องเพศนี่สอนได้ตั้งแต่เกิดเลยแล้วครับ จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกาย เด็กต้องรู้อวัยวะของร่างกายของตัวเองตั้งแต่แรกแล้ว การชี้สิ่งต่างๆ ไม่ต้องไปรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันผิดปกติ
ควรจะให้ความอบอุ่นและให้คำแนะนำนะฮะแล้วก็สติในการคิดกับเด็กๆ โดยที่เฉพาะครอบครัวหรือผู้ปกครองเนี่ยอาจจะต้องเน้นตรงนั้นมากที่สุด
การให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของเพศศึกษานะคะ ถือได้ว่าเป็นส่วนที่สำคัญค่ะ เพราะจะไม่ทำให้เกิดปัญหาสังคม และปัญหาเยาวชนชิงสุกก่อนหามนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ ครูบาอาจารย์นะคะ รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญ ที่ต้องให้คำแนะนำที่ถูกต้องเหล่านี้ค่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากมายเลยนะคะ น่าจะเอาเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยซ้ำค่ะ แต่การอบรมจากผู้ปกครองนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่ควรทำควบคู่กันไปค่ะ
ข่าวเช้าวงการบันเทิงเดินทางมาให้คุณได้อัปเดตกันแล้วอ้าววันนี้ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357มีอะไรมานำเสนอไปดูกันเลย เริ่มที่ดูทีวีพูไลฟ์ก่อนใครกับช่วง Talk of the Town ดาราผัวพันยาเสพติด
เป็นของใครผมก็ไม่ทราบครับ แต่ว่าไม่ใช่ของผม
คลิปลับๆ คลิปร้อนๆ ที่งานนี้บอกตรงๆ ว่ามีที่นี่ที่เดียวที่จะส่งคลิปเด็ดๆ ให้คุณถึงมือถือทุกวัน ไม่ว่าดาราจะแอบไปจับมือควงแขนกันที่ไหน คุณจะได้รู้เป็นคนแรก แค่กดดอกจัน357ค่ะ บางคอนเสิร์ตแรปเตอร์ฮอต3 ชั่วโมงบัตรหมดเกลี้ยง เฮียฮอยันไม่เพิ่มรอบชัวร์
ความพร้อมหลายอย่างก็คงเพิ่มไม่ได้
และสุดท้ายวันนี้วันเกิดตาวริศโอเพลดา ปอป่านเวทร่วมอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันเกิดตู่นันทิดา โบสุนิตา เพชร KPN มาดอนน่าอวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจัน357 เฉพาะ AIS ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
We feel that is important, but more important is a good man.
เรานะคะรู้สึกดีต่อเมื่อเราเป็นคนสำคัญค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการที่เราเป็นคนดีนั่นเองค่ะ
ขอขอบคุณยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน กาแฟทรูสเดนคอฟฟี่ ผลิตภัณฑ์นูโทจีน่า ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้ 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 027339000 ค่ะ ช่องทางที่ 2 นะคะสามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เลขที่
ค่ะ
303 ลาดพร้าว 101 แขวงเขตวังทองหลาง กรุงเทพ 10310 นะคะ ส่วนช่องทางสุดท้ายก็สามารถติดต่อตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ